สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับพี่เอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานกับรายการเกมมันมาใหม่นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีเกมมันๆมาให้ดูกันนะครับ เราอยู่กันที่หน้าเว็บเดิม เอ็ม เอ็ม แปดแปด Royal เจ้าเก่านะครับ คุณผู้ฟังก็ลองคลิกที่ลิงก์ ด้านล่างใต้คลิปนี้เพื่อสมัครกันดูอ่ะเรามาดูเกมกันดีกว่าเราเริ่มนี่เลย Spinomenal นะครับเข้าไปวันนี้จะเล่นเกมอะไรมาดูตามผมมา ผมลองเล่นแล้วรอบหนึ่งก่อนหน้านี้ เป็นเกมที่น่าสนใจนะนะครับเล่นยังไงก็บวกอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันบวกยังไงนะครับเกมนี้เลย Year of the Rat หรือว่าปีแห่งหนู ปีของหนู ใช่น้องหนูนางหนูอะไรที่เราคุ้นเคยหรือเปล่าไม่ใช่มันคือหนูจิ๊ดจิ๊ดหนูบ้านนะครับเราเริ่ม bet กันนะครับต้นทุนของเราเนี่ย อ่ะ bet กันตาละสิบบาทลอง spin เลยนะครับต้นทุนของเราในตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะบวกได้เท่าไหร่ spin ไปแล้วรอบแรก มังกรไก่หมากระต่ายต่างๆนานาพาโชคไหม เหมือนจะมา แต่ยังเค็มอยู่หลายๆคนสงสัยอะไรเค็มไม่ใช่เหงื่อไม่ใช่จักระแร้ด้วย เกลือ เกลือกับข้าวหรือเปล่า น่าจะใช่เพราะยังไม่ได้กลับคืนมาเลยแต่ละสิบบาทลองเล่นให้เห็นกันดูหน้าตามกันนะเอาเข้าแล้ว สิบสอง ไปต่อครับ หน้าตาเกมมันก็น่ารักดีเนาะดูตัวการ์ตูนการ์ตูนของเขาเนี่ยมีเสือมีมังกรมีไก่กระต่าย นะแต่ชื่อเกมว่าปีของหนูหนูเนี่ยต้องนำโชคแล้วไอตัวนำโชคนั่นมาแล้วเป็นไงล่ะพอพูดถึงแล้วก็มาเลยอีกยี่สิบรับทรัพย์ไป ลองดู นี่ลองเล่นกันตาละสิบบาทง่ายๆถูกๆกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะบวกไหมใช้เวลานานขนาดไหน อ่ายังเกลืออยู่ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยแถวๆปริมณฑลเลยออกไปอีกอะสมุทรสงครามสงสัยละสิสมุทรสงครามมีอะไรมีนาเกลือช่วงนี้ยังเกลืออยู่แต่เดี๋ยวผมว่ามันได้เพราะผมเคยได้มาอ่าเดี๋ยวลองดูกันว่าจังหวะมันดีขนาดไหนเราควรจะเล่นต่อยังไงนะครับจะได้เอาไปลงทุนตามแบบกันมานะครับสนใจอยากลองเล่นตามหรือถามรายละเอียดเกี่ยวกับเกมนี้ก็ add มามีพี่เอนะครับผมเองเนี่ยแล้วก็มีพี่พลอีกในคลิปอื่นๆนะลองติดตามกันนะครับคลิกมาที่ ไลน์ แอดด้านล่างใต้คลิปเราเนี่ยแอดเกมมันนะครับ add เข้ามาค้นหาอย่าลืมตัว at ด้วยนะ นะครับมาคุยกันเรื่องเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันดียังไงแล้วมีเกมอื่นอะไรน่าสนใจอีกติดตามมาได้ที่ ไลน์ แอดนี้ แล้วก็ไปเล่นกันที่ เอ็ม เอ็ม แปดแปด รอยอเข้าอีกแล้วนะครับแตกโอโอ้โหแตกโอหกสิบบาทนี่จากตาละหกเอ้ยตาละสิบบาทนะได้ไปหกสิบบาทเลยตานี่เดี๋ยวเรามาดูว่าเข้าไหม เข้าอีกขอให้มันเข้าอีกเยอะๆนี่ไงเสือมาแล้วนี่มันปีของเสือหรือเปล่าหรือปีของหนูเอาให้ดีๆสิ แปดสิบบาทเนี่ยเริ่มมาแล้วเนี่ยดวงเริ่มมาแล้วดวงเริ่มมาแล้วนะครับไม่ต้องเกลืออีกต่อไปออกจากสมุทรสงครามกลับออกมาเข้ากรุงเทพมา ไม่ต้องพาโควิดมาด้วยนะหมุนไปสปินไปมาอีกแล้วโอ้โห เท่าไหร่เท่าไหร่สี่สิบนะครับ ก็เอา เริ่มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มคืนทุนแล้วนะเราจะเริ่มทวงคืนแล้วนะครับเราไปล้มเจ้ากันตอนนี้เลย อย่าเข้าใจความหมายผิดนะอ่านะครับหมายถึงเจ้ามือนะครับก็นี่เลยค่อยๆหมุนไป นะครับ อ่าเริ่มอีกนิดนึงเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วเริ่มมีโชคขอหนูหน่อยปีนี้มันปีแห่งหนูขอหนูนำโชคหน่อย หนูไม่มากระต่ายมาแทนขอปั่นไปอีกนิดนึงมาแน่จังหวะเหมือนมันจะได้มาแล้วมังกรโอ้โห โอ้ตกกระจายเท่าไหร่เจ็ดสิบสี่เอาเริ่มมาแล้วตามผมมาคุณผู้ชมตามผมมาตามผมมาเลยเสือมาแล้วอีกนิดนึงอยากได้หนูหนูนำโชคเพราะมันเป็นเกมปีแห่งหนูหนูต้องมาหนูต้องเข้า หนูไม่เข้าอย่างอื่นเข้าแทนเริ่มกลับไปที่สมุทรสงครามเหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> กลับไปเที่ยวนาเกลือกันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะได้ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะมาเพราะว่าผมจับแนวทางนี้ได้แล้วใครสนใจว่าแนวทางอ้าวมาแล้ว นี่ไงแตกอีกยี่สิบแปดอ่ะค่อยๆมาเรื่อยๆผมมาเริ่มจับแนวทางเกมนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกันแต่ว่า add ไลน์แอดมาก่อนนะแอดเกมมันอย่าลืมเข้าหมายแอดด้วยนะแอดเกมมันมาคุยกันในไลน์แอดนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับพี่เอนะครับมีพี่พลอีกแล้วก็ทีมงานที่คอยให้คำแนะนำนะด้วยการเล่นเกมออนไลน์อย่างนี้นะเล่นไปด้วยได้เงินไปด้วยนะครับก็ไปอีกนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ผมอัพราคาขึ้นมาแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้สิบบาทเอาสักเท่าไหร่ดีอันนี้ขึ้นไปมากสุดเป็นหมื่นแล้วเอาสี่สิบก่อนเนาะ ไปปั่นต่อ ต่อทุนเข้าไปนั่นไงเพิ่มทุนแล้วมันก็จะได้เยอะอย่างนี้ไงมังกรเข้ามาอีกหกสิบไปต่อครับ ผมอยากได้ทุนคืนเพราะผมเริ่มใจร้อน <laughs> อ่ะลองดูวิธีเล่นเราคุยกันในไลน์แล้วกันนี่หมาเข้านี่ปีแห่งหมาหรือเปล่าได้ big win ด้วยนะครับขึ้นมาอีกโอ้โหขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆต้นทุน bet สี่สิบบาทขึ้นมาสี่ สี่ สี่เลขสวยโอ้โหรวยทรัพย์หมานำมาให้ไอ้นำโชคนี่เงินจากต้นทุนเจ็ดร้อยกว่าบาทเมื่อกี้เล่นไปเล่นมาผมบวกแล้วนะขึ้นมาพันหนึ่งแล้วนะ นะครับ เอาจริงๆมันก็ได้ง่ายอยู่นะเดี๋ยวปั่นไปอีกผมก็จะได้อีกยังไงก็ตามผมมาแล้วกันไปพูดคุยกันที่ ไลน์แอดนะแอดเกมมันเรามาคุยกันนะครับ วันนี้อาจจะบนเยอะๆไปบ้างนะครับก็รอลุ้นกันเกมหน้าแล้วกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้เหรอ ก็ สวัสดีครับ